สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันจะมาพยากรณ์คนเกิดราศีเมษและลัคนาเมษ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แค่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า จะมีค่าครู สามารถเขียนแยกท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ โอเค คือช่วงนี้เจ็บลิ้นนิดนึงนะ คือเป็นเป็นบทเรื่องปากเนี่ยนะครับ ก็มีปัญหาเรื่องของการพูดนิดนึงเนาะ ต้องขออภัยในที่นี้ทำดีที่สุดแล้วครับ จะทำให้ดีกว่านี้มันมันทำไม่ได้แล้ว อืม คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์และก็ให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพื้นวาสนากำเนิด สิ่งที่ได้รับอย่างรวดเร็วในดวงชะตา แต่คำว่าได้เร็วเนี่ย มันได้ทั้งดีและเสียด้วยนะครับ บางทีดวงชะตาบีบบังคับให้เราได้เรื่องเสียมาโดยเราที่เราแบบไม่ได้คาดคิด อย่างเช่นบางคนได้ตรงอริมรณะวินาศนี่ครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือได้สองอย่างอย่างเงี้ยครับ อ่า มันก็มีคนราศีพิจิกนะ ได้ไปแล้วสองอย่างก็คือทั้งอริและมรณะเลยนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ สิ่งที่ได้รวดเร็วเนี่ยมันหมายถึงว่าคุณมีพร้อมในสิ่งนั้น หรือคุณจะต้องวิ่งเต้นเพื่อให้ได้สิ่งนั้นนะครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์แตกย่อยออกมาจากซีรีส์ที่แล้ว ซีรีส์แล้วจะพูด สิบสอง ราศีหรือ สิบสอง ภพเรือนใช่ไหมครับ แต่คลิปนี้จะเป็นการย่อยออกมาแค่ สี่ ราศีก่อน อี พี หนึ่ง มี สี่ ราศี อี พี สอง สี่ ราศี อี พี สาม สี่ ราศี สี่ สาม สิบสอง ก็พบ สิบสอง ภพเรือนพอดีเนาะ ผมจะมาแยกย่อยอธิบายละเอียดให้ฟังอีกทีหนึ่งว่า พื้นวาสนาของเราเนี่ยแบบวิชาตาทิพย์นะครับ คือหมายถึงว่าอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ อย่าซีเรียสเนาะ เพราะว่าเราไม่มีการสัมผัสดวงดาว มีแค่ลัคนาหรือราศีเกิดเราก็ดูได้แล้ว แต่มันอาจจะแม่นบ้างไม่แม่นบ้างเนาะ เป็นเรื่องปกตินะครับ คิดดูว่ามันเป็นเหมือนวิชาตาทิพย์จริงๆอะว่าเออรู้แค่ลัคนาแล้วก็ทายนิสัยคนคนนั้นได้แล้วนะครับ หรือพื้นวาสนาทั้งหมดเป็นแบบพื้นๆเนี่ยได้หมดแล้วนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้นะครับ จุดกำเนิดของเราอยู่ที่ทางทิศเหนือสุดนะครับ ตนุราศีเมษ ทีนี้ เราจะเริ่มต้นที่ตัวเองเลย เพราะมันได้อย่างรวดเร็ว ตัวเองหมายถึงความคิด ความคิดคุณเป็นคนคิดไว เป็นคนคิดสร้างสรรค์ เป็นคนคิดไปข้างหน้า ไม่คิด ซ้ำๆซากๆเหมือนราศีมังกร ไม่ใช่ แต่คุณเป็นคนคิด create อ่าคำว่า create หมายถึงว่าไม่ได้ create แบบแบบการงานสร้างสรรค์นะ แต่หมายถึงว่าคิดไปว่าเราจะได้สิ่งไหน คิดไปว่าเราจะไปตรงไหน คิดไปว่าเราชอบอะไร คือ คือพูดง่ายๆว่าคิดไปข้างหน้า ไม่ได้คิดไปข้างหลังแล้วกัน อ่า แต่อันนี้มันคิดย้ำๆเนาะ แต่นี่คือคิดไปข้างหน้าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าการคิดไปข้างหน้าเนี่ยมันหมายถึงความเจริญก้าวหน้าตามไปด้วย เข้าใจไหมครับ อ่า เพราะว่าการหัวเขาผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบคิดไปข้างหน้าเหมือนกัน ถามว่าย้ำไหมก็ย้ำบ้าง แต่ว่าถ้ารู้ตัวปุ๊บก็จะรีบเปลี่ยน รีบไม่สนใจกับการคิดซ้ำนะครับ อ่า โอเค ทีนี้ ตัวตนเนี่ยนะครับ เป็นราศีเมษเป็นลัคนาของดวงเมืองดวงโลก ดังนั้นจึงเป็นราศีที่โชคดีที่สุดนะ ว่าบอกได้เลยนะ ว่าดีที่สุดนะครับ ทั้งที่อาจารย์บอกว่า สิบสอง ราศีเหมือนกันหมด เท่ากันหมด แต่ผมไม่เชื่อ เพราะว่าลัคนาเมษเนี่ย ได้โอกาสต่างๆเนี่ยดีแต่มันก็เพราะตัวตนคุณด้วยนะไม่ใช่ว่าได้ดีเพราะว่าดวงช่วยนะบางทีอยู่ที่ตัวตนคุณด้วยอย่างเช่นคุณเป็นคนแสวงหาเป็นคนที่มีการปรับเปลี่ยนเป็นคนที่ขยันเป็นคนที่แบบ กล้าได้กล้าเสียแต่การกล้าได้กล้าเสียก็มีข้อเสีย เพราะว่าได้มันก็ได้ไปแต่ถ้าเสียก็แย่เห็นไหมครับมันก็กลายเป็นว่ากล้าได้กล้าเสียนะแล้วก็เป็นคนที่รวดเร็วมักจะตกหล่นรายละเอียดมักจะแบบรีบร้อนเกินไปเลยทำให้บางที งานมีปัญหาอ่ะก็มีข้อเสียอีกเห็นไหมครับอ่าเพราะว่ารีบเร็วเกินไปนั่นแหละครับทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียแต่ว่าอยู่ที่ว่าคุณจะเจอเรื่องไหน คุณจะทำการกระทำเป็นรูปแบบใดนะครับมันอยู่ที่ราศีมังกรนะเป็นราศีการกระทำเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับคุณในช่วงที่มันได้เร็วเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยวาสนาคุณจะมาเร็วกว่าคนอื่นเขาเลยเพราะเป็นราศีเริ่มต้นจำไว้ว่าราศีเมษคือราศีที่เริ่มต้นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นของฤดูกาลเริ่มต้นของคือหมายถึงว่าของไทยนะครับเริ่มต้นฤดูกาลหมายถึงเริ่มฤดูร้อนแต่ของจีนจะเริ่มต้นที่ฤดูใบไม้ผลิเพราะมันเป็นความมงคลอ่าเป็นความเป็นมงคลความเป็นมงคลของจีนเนี่ยเขาจะคิดเสมอว่าอันนี้ก็เป็นความจริงอ่าอันนี้ก็ อ่าอย่างเช่นความหมายแฝงเหมือนกัน ออกเสียงคล้ายกันอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นสีที่แปลว่าเลขสี่ครับลำดับที่สี่นะครับก็คือซีก็คือตายเนี่ยก็จะพ้องเสียงกันเขาจะว่าเอออันนี้ไม่ไม่ดีนะแต่พ้องเสียงคำว่าดีก็คือดีอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าใจหรือยังเพราะว่าคนจีนเนี่ยเขาจะถือความเป็นมงคลมากเลยอืม ทีนี้จบเนาะก็กลับไปว่าเริ่มต้นฤดูร้อนนะครับต่อไปนะครับเรามาดูอีกจุดจุดหนึ่งก็คือปัตตนินะครับปัตตนิคือคนตรงข้ามปัตตนิคือเพศตรงข้ามถ้าตัวเองเป็นชายปัตตนิเป็นหญิงปัตตนิอ่าตนุเป็นหญิงปัตตนิต้องเป็นชายจำไว้ว่าต้องสลับกันเสมอนะครับตัวปัตตนิเนี่ยเป็นตัวแบ่งทุกอย่างเลยนะถ้าเป็นขั้นสูงเลยนะครับอ่า หลายคนก็อาจจะทราบบางคนก็อาจจะไม่ทราบแต่ผมว่ารู้น้อยมากนะ อ่าจุดเนี้ยว่าปัตตนิเป็นตัวแบ่ง แบ่งทุกอย่างว่าแบบ ใครจะเข้ามาเป็นเพศชายเพศหญิงอ่าเราจะได้ลูกเพศชายหรือเพศหญิงดูได้นะครับอ่าดูได้นะว่าเราจะเป็นลูกอ่าหมายถึงว่าลูกเราออกมาจะเป็นลูกชายหรือลูกหญิงอย่างเงี้ยครับอืม ทีนี้ปัตตนิเนี่ยนะครับเป็นตัวแบ่งทั้งหมดที่หมายถึงเพศสองเพศเนี่ยนะครับอืมทีนี้เอ่อด้วยการที่ปัตตนิมาเร็วก็แปลว่าคุณมีครอบครัวเร็วอ่าไม่ใช่ขอโทษมีมีแฟนเร็วนะครับหมายความว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แสวงหาถ้าสมมติว่าคุณคุณ in love อ่ะคุณก็แสวงหาคู่คุณก็จะได้คู่ไวเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนี่คือวาสนาคุณได้เร็วแบบเนี้ยเข้าใจไหมครับเพราะคุณเขาเรียกอะไรกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลากระตือรือร้นที่จะได้สิ่งใหม่ๆดังนั้นเนี่ย เออการการได้สิ่งใหม่ๆก็ระวังกิ๊กเนี่ยเนี่ยปุตตะเนี่ยนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันไม่ใช่คลิปนี้เนาะแต่แปลว่าระวังนะครับเพราะคุณเป็นคนที่แสวงหาสิ่งใหม่เสมอนะครับดังนั้นเนี่ยคู่ให้มันทนให้มันทานด้วยนะ คืออย่างอื่นไม่ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เขาเรียกว่าไม่ทนไม่ทานไม่เป็นไรแต่คู่อ่ะอย่าไม่ทนไม่ทานเด็ดขาดนะเพราะไม่งั้นคุณก็ไม่สมหวังตลอดไปเหมือนกันเพราะความขี้เบื่อของคุณเพราะอรหัตกรรมคือตนุมรณะนะครับก็หมายถึงว่าเป็นคนที่มีการเปลี่ยนแปลงทางความคิดเสมอก็แปลว่าเป็นคนขี้เบื่อเพราะมันเปลี่ยนไวมากอ่ะเข้าใจป่ะครับอ่าอยู่แป๊บเดียวอ่ะเบื่อแล้วผมก็เป็นนะแต่ผมมันไม่ใช่ราศีเมษลัคนาเมษแต่ผมมีดาวกองกันอยู่ในราศีเมษสามดวงดังนั้นเนี่ยจึงเป็นคนที่คล้ายๆกับราศีเมษเนี่ยติดมาด้วยนะครับทางที่ผมเป็นราศีที่ไม่ดีนะราศีเมษเป็นราศีที่ ถามว่ามันดีไหมมันก็มีข้อดีอยู่แต่มันแค่ว่ามันเป็นทุกขลาภอะเออพูดง่ายนะครับมีข้อดีข้อเสียเนาะประมาณนี้นะครับทีนี้ ปัตตนิเนี่ยนะครับก็เลือกให้ดีแล้วกันอย่ารีบพอรีบปุ๊บเนี่ยปัตตนิเนี่ยพลิกผันง่ายก็หมายความว่าแทนที่เราหวังว่าเขาจะเป็นคนดีแบบอย่างเช่นบางคนนะอยากได้คน support ที่รวยคู่อะรวยกลายเป็นว่าแต่คนราศีเมษอาจจะไม่ค่อยคิดหรอกนะครับแต่คนราศีพิจิกเนี่ยเขาจะชอบคิดเพราะว่า ดวงของเขาเนี่ยเป็นคู่เป็นราศีพฤษภแปลว่ารวยนะครับแต่คุณเนี่ยถ้าแสวงหาความรวยเนี่ยบางทีมันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ เข้าใจไหมครับเพราะว่าราศีของคุณเนี่ยเป็นราศีที่เอื้อเฟื้อหมายถึงคู่ของคุณเนี่ยเป็นคนเอื้อเฟื้อเป็นคนที่ ยอมนะครับเพราะดาวศุกร์เป็นธาตุน้ำใจเย็นแต่คุณเนี่ยเป็นธาตุไฟ ธาตุลมนะครับก็หมายถึง เป็นราศีไฟต้นธาตุนะครับอังคารคือลมมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณเป็นคนที่ใช้อารมณ์เป็นคนที่ โกรธง่ายโมโหง่ายนะครับแล้วก็เหวี่ยงวีนง่ายอย่างเงี้ยครับเพราะอังคารแปลว่าความรุนแรงจำไว้เลยดังนั้นคนราศีเมษมีความติดความรุนแรงในตัวนะครับ บางทีอ่ะไม่ได้รุนแรงการแสดงออกมาก็มีแต่บางคนเนี่ยรุนแรงทางทางวาจาเป็นคนที่พูดแล้วแบบ พูดจารุนแรงอ่ะแบบโกรธง่ายโมโหง่ายอย่างเงี้ยครับก็ใช้วาจาแต่ไม่ได้ชกต่อยใครแต่บางคนก็อาจจะชกต่อยไปเลยก็ได้นั่นแล้วแต่ว่ามีดาวคู่ศัตรูอยู่ไหมถ้ามีดาวคู่ศัตรูอาทิตย์อังคารเนี่ยก็คือโอ้ต้องมีการใส่กันยับแหละนะครับต้องมีการชกต่อยกันแน่นอนนะครับผู้หญิงก็ต้องตบตีกันแน่นอนนะครับเพราะว่า เกณฑ์ของ ดวงดาวที่ที่เป็นคู่ศัตรูเนี่ยเป็นตัวกำหนดว่าจะมีอุบัติเหตุไหมจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน เลือดตกยางออกหรือไม่นะครับถ้าเลือดตกยางออกชกต่อยเนี่ยก็คืออาทิตย์อังคารนะครับแต่ถ้าเป็นการสัตว์เป็นปากเป็นเสียงกันเนี่ยด่าทอกันเนี่ยก็จะเป็นพุธอังคารนะครับผมเนี่ยมีดาวพุธอังคารอยู่ในดวงเนี่ยผมจึงเป็นคนที่พูดแบบไม่ spoil ครับ ขอโทษไม่ได้ไม่ใช่แบบไม่ได้พูดแบบ เขาเรียกอะไร อวยอ่ะไม่ได้พูดอวยอ่ะเข้าใจไหมครับพูดดีพูดร้ายเพราะอังคารกับพุธไม่ถูกกันนะพอมาอยู่ปุ๊บเนี่ยเป็นคนที่ปากแรงนะครับเป็นคนที่ปากไวด้วยผมจึงเวลาพูดอะไรพูดเร็วแต่เวลา ใครคือไม่ ไม่ชอบใครบางคนเนี่ยหรือแบบมาทำให้ผมไม่ดีผมก็จะ พูดจารุนแรงใส่นะครับประมาณนี้เป็นคนสองบุคลิก อย่างเช่นเวลาเราพูดแบบนี้ครับเวลาผมที่พูดอย่างเงี้ยก็จะพูดดีพูดจาอ่อนหวานนิ่มนวลนะครับแต่ว่าถ้าโกรธขึ้นมามันอีกตรงข้ามครับพูดจาเสียดสีทิ่มแทงนะครับรุนแรงด้วยพูดจารุนแรงนะครับแต่ผมไม่ลงไม้ลงมือเพราะ เพราะว่าลัคนาเป็นตัวกำหนดว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้รุนแรงนะครับอังคารก็อยู่ในตำแหน่งที่ไม่รุนแรงด้วยจึงเป็นคนที่ไม่ได้ถือว่าชกต่อยอะไรแต่ว่าเราเน้นเอาตัวรอดนะครับเออปากปากดีปากไวปากแรงแต่ว่าเราก็เอาตัวรอดได้เร็วก็แค่นั้นแหละประมาณนี้ทีนี้นะครับเรามาดูกันต่อคือถึงเมื่อทำจุดนี้ได้ไงเพราะว่าเป็นคนที่ ถ้าเกิดเป็นคนที่หน่อมแนมเกินไปอ่ะโอ้เขาเถียงมาอะไรเราก็สู้ไม่ได้เราก็ต้องแบบฟรี เฟดออกไปนะครับเฟดออกไปจาก จุดนี้นะครับอันนี้ผมคงไม่ได้ทำแล้วล่ะถ้าเผื่อสมมติว่าเออเราผมไม่ได้เข้มแข็งแบบนั้นนะอืมนะครับทีนี้พันธุนะครับพันธุคือขออภัยที่พูดเรื่องตัวเองเนาะแต่ว่าจะให้ เอ่อเขาเรียกว่ายกตัวอย่างโดยที่ผมไม่รู้ว่าจะยกตัวอย่างใครไงมันไม่มี case study ตรงนี้ผมเลยเอาตัวเองเนี่ยยกตัวอย่างให้ฟังนะครับเพราะเรารู้ดีที่สุดไงต่อไปพันธุนะครับพันธุเนี่ยหมายถึง ครอบครัวนะครับเมื่อคุณมีคู่ไวคุณก็ต้องมีครอบครัวไวเข้าใจไหมครับอ่าครอบครัวในที่นี้หมายถึงว่า หลักทรัพย์ได้ด้วยนะคือหมายถึงว่ามีหลักทรัพย์ไวก็ทำให้มีคู่ไวนะครับเพราะว่าเราสำเร็จง่ายไงสำเร็จอ่าสำเร็จเร็วอ่ะอืม ผมจะบอกให้นะวิธีการดูนะว่าคนลัคนาเมษเนี่ยเป็นเป็นยังไง คือผมเนี่ย เคยดู ทีวีอ่ะไม่ใช่ คลิปนะครับอ่าเขาเรียกว่า YouTube แล้วกันอ่ะ YouTube นะครับอ่าแล้วแล้วมีขอขออภัยที่เอ่ยชื่อนะกายรัชชานนท์นะครับ อ่าที่เป็นแฟนกับฮารุเนี่ยนะครับคือเขาอ่ะ ผมก็ไม่ทราบว่าเขาเป็นลัคนาเมษแต่เขาพูดออกมาทุกอย่างอ่ะเป็น เป็นคนลัคนาเมษเขาเขาบอกว่าเขาอ่ะ อ่าคุยกับแฟนนะเนาะเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเผื่อเขาขึ้นจุดสูงสุดเนี่ยตอนเนี้ยเขาทิ้งแต่ว่าฮารุนะเขาเขาเสียดายว่า YouTube อ่ะคือคนติดตามก็เยอะนู่นนี่นั่นนี่สำเร็จแล้วจะทิ้งทำไมคนอื่นเขากอดไว้แต่ตัวกายเองเนี่ย ทิ้งไม่เอานะครับแต่ดีที่ฮารุเข้ามาเอาต่อก็คือจบก็คือหมายถึงว่าเออโอเคก็ยังทำต่อได้แต่ว่าเขาจะไม่อยู่ในเบื้องหน้าให้ฮารุมาแทนอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเนี่ยขี้เบื่อง่ายรู้เลยว่าเป็นเมษเนี่ยนะครับเพราะว่า อยู่จุดสูงสุดคนอื่นเขากอดเอาไว้ไม่อยากจะเสียมันไปแต่คนราศีเมษไม่ไม่ challenge ฉันได้แล้วนี่ฉันก็ภูมิใจว่าฉันได้แล้วก็จบอะแล้วก็คือไปหาใหม่แล้วเริ่มต้นใหม่แล้วให้มันสูงสุดขึ้นอีกคือคนเมษเป็นแบบเนี้ยเขาจึงเรียกว่าริเริ่มไงครับเป็นคนที่ริเริ่มแต่ไม่ใช่ผู้นำนะ ผู้นำคือราศีสิงห์แต่ราศีเมษเป็นริเริ่มริเริ่มทุกอย่างครับริเริ่มก่อตั้งบริษัทแต่ไม่อยู่เบื้องหลังไม่เอาเบื้องหน้าอย่างเงี้ยครับก็ได้คือคือริเริ่มเสร็จแล้วปุ๊บก็ทิ้งเหมือนอ่าขอพูดนิดนึงก็คือ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจว่า องค์สมเด็จอะไรน่าสักอย่างหนึ่งอ่ะที่แบบว่า คือผมลืมไปแล้วเนาะก็คือคือกลัวพูดผิดอ่ะรู้รู้อยู่ในปากอยู่แต่ไม่ไม่กล้าพูดเพราะว่ากลัวว่าจะจะพูดผิดนะครับก็คือพูดง่ายว่าอยู่กรุงอ่าเป็นคนกอบกู้กรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นมานะครับอ่าเป็นธนบุรีสิขออภัยธนบุรีก่อนนะครับแล้วค่อยมาเป็นรัตนโกสินทร์ก็คือพูดว่ารวบ รวบรวมอาณาจักรขึ้นมาเป็นธนบุรีได้แป๊บเดียวนะครับแล้วก็มาเป็นส่งต่อให้รัชกาลที่หนึ่งที่เป็นอ่าตั้งเสาหลักเมืองแล้วก็เป็นทางรัตนโกสินทร์ขึ้นมานะครับประมาณนี้ก็นั่นแหละท่านก็เป็นคนที่แบบไม่ยอมอ่ะคือเป็นคนที่แบบเริ่มต้นไงแบบว่าเป็นคนที่แบบอ่าเป็น เรียกอะไร เป็นหัวหน้านะครับเป็นเป็นคนที่แบบว่าไปตีกับข้าศึกเพื่อที่จะได้สร้างเมืองขึ้นมาใหม่อะไรประมาณนี้ครับก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นคนครองแต่ท่านเนี่ยไม่เอาถ้าไม่เป็นถ้าไม่เป็นกษัตริย์นะครับ ท่านบอกว่าถ้าไม่เป็นกษัตริย์ท่านจะลงมาแต่มันเป็นคือพอพอเวลาทำแบบนั้นเนี่ยกลับกลายเป็นโทษนะครับ คือ บางบาง คนก็บอกว่าอาจจะโดนตัดหัวนะครับแต่บางคนก็บอกว่าอืมพอลงจากราชสมบัติก็คือพูดง่ายๆว่าไม่ได้เอาต่อก็คือจบไปอะไรแบบนี้ก็ก็มีทั้งสองรูปแบบว่าตกลงไม่รู้ว่าเสียหัวหรือเปล่าหรือว่าเป็นการแค่ลงจากบัลลังก์แล้วก็จบอะไรแบบนี้ครับเพราะว่าท่านไม่ได้แสวงหาเรื่องของการเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้นำอ่ะแต่เขาเป็นแค่คนที่สร้าง กรุงขึ้นมาใหม่แค่นั้นเองประมาณนี้จึงเป็นราศีเริ่มต้นเหมือนกันนะครับประมาณนี้ทีนี้สุดท้ายนะครับก็คือกรรมะคือการงานการงานของเราอ่ะเป็นดาวเสาร์เหนื่อยยากลำบากครับคนราศีเมษเนี่ยพอเวลาทำแล้วทำจริงจังไงนะครับเป็นคนอดทนได้เก่งมากนะครับ คือคืออย่างนี้ ตัวตนเนี่ยไวแต่งานเนี่ยช้ามันค่อนข้างขัดแย้งกันหมายถึงว่าคุณคิดอะไรก็ไวๆไปหมดแต่เวลาทำปุ๊บมันช้าเหมือนกับการก่อสร้างครับคือราศีเมษเนี่ยเหมือนกันเริ่มต้นทำวิศวกรวิศวกรรมนะครับอ่าเพราะดาวเสาร์ยังเป็นกรรมะนะครับก็คือตัวเองเนี่ยคิดไวคิดวางแผนวางแปลนได้นะครับแต่ราศีเมษเป็นคนราศีที่เป็นคนที่ใช้สมองแล้วชี้ไม่ได้เป็นคนที่ลงมือทำนะครับอ่าแล้วไปสอนไปสั่งเขาเนี่ยให้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนั้นก็คือพูดง่ายๆว่ามันทำงานร่วมกันนะอ่านะครับเป็นฝ่ายปฏิบัติกับฝ่ายทฤษฎีใช่ไหมครับคุณเป็นฝ่ายทฤษฎีแต่ดาวเสาร์เนี่ยเป็นฝ่ายอ่าปฏิบัตินะครับเพราะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างแบบอดทนเก่งมากกว่าคุณด้วยซ้ำเพราะคุณเนี่ยถึงจะอดทนได้ยังไงก็ตามแต่คุณยังเบื่อไงอ่าแต่เขาเนี่ยทำต่อทำให้มันจนเสร็จแต่คุณเนี่ยถ้ามาให้ทำจนเสร็จเนี่ยคุณไม่เอาหรอกเชื่อเลยว่าคุณต้องล้มกลางคันนะครับตัวผมเองก็เป็นคนที่แบบเป็นคนที่เบื่อง่ายเหมือนเงี้ยเพราะดาวมันชุมนุมกันในราศีเมษคือมันในวิชาโหราศาสตร์เนี่ยจะมีดาวแบบนอกจากลัคนานอกจากราศีเกิดแล้วยังมีดาวชุมนุมกันดาวที่ได้องศามากที่สุดนะครับแล้วก็หมายถึงดาวที่อยู่ในกลางศีรษะขณะเกิดนะครับมันจะมีความสำคัญเยอะแยะมากมายครับคือวิชานี้มันไหลไปเรื่อยอ่ะมันอะไรก็คือสำคัญหมดนะแต่มันก็มีการลบล้างได้เหมือนกันอย่างเช่นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์เนี่ยนะครับก็จะมาลบล้างในสิ่งที่มันเสียได้นะครับมันก็คือเออมันค่อนข้างวุ่นวายอ่ะพูดง่ายๆวิชาเนี้ยมันไม่ได้ง่ายเลยนะครับแต่ถ้าทายง่ายๆเหมือนที่ผมทายมาตลอดเนี่ยอันนี้ก็ง่ายนะแต่ว่าถ้าเผื่อเอาจริงๆอ่ะคือมันยากมากเลยอ่ะเพราะมันละเอียดเยอะมากเลยแต่เราก็แค่ตกหล่นรายละเอียดบางอย่างแต่ว่าคำพยากรณ์ไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่ถูกไม่ต้องนะครับไม่ใช่ถูกต้องนะแต่มันถูกต้องนั่นแหละแต่มันแค่ไม่ได้รายละเอียดเพิ่มเติมเฉยๆโอเคนะ โอ้โห ราศีนี้ไปเยอะมากนะครับก็การงานได้ช้าอย่างที่บอกไปเนาะดังนั้นเนี่ยก็พยายาม ใส่ใจกับการงานและทุกอย่างก็จะดีครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ